สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพูดกันในเรื่องของ Student Visa นะครับวีซ่านักเรียนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Genuine Temporary Entry นะครับ ก็คือหลายๆ คนอยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ Genuine Temporary Entry หรือว่า GTE เนี่ยที่เขาเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง July สองพันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยมันคืออะไรเหรอ แล้วก็เราจะมีเราจะสามารถขอ Student Visa อะไรยังไงได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ Genuine เนี่ยเออหลายๆ คนชอบออกเสียงเป็น Genius นะ จริงๆ ไม่ใช่ Genius นะ Genius กดอีกแบบหนึ่งนะ Genuine Temporary Entry ก็คือหมายความว่า เฮ้ย you you ขอ Student Visa นะ ชื่อมันก็บอกว่า Student Visa ก็คือเป็นวีซ่าสำหรับนักเรียนก็คือต้องมาอยากมาเรียนจริงๆ อะไรประมาณนี้คำว่า Genuine Temporary Entry ก็คือหมายความว่า you ต้อง prove ว่า you มาที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย you มีความตั้งใจที่อยากจะมาเรียนจริงๆ ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นแอบแฝง แล้วก็ไม่ได้ใช้ Student Visa เพื่อเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็น tool ที่จะมาหางานทำหรือว่ามาทำอะไรอย่างอื่นเนาะทีเนี้ยบางคนก็บอกว่าอุ้ยตอนนี้ตั้งแต่แบบว่าหลังหลัง first July สองพันสิบหก เนี่ยแบบว่า Student Visa หรือว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยขอยากขอยากขึ้นถามว่ายากขึ้นไหมคือยากขึ้นจริง แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเผื่อเราตั้งใจที่อยากจะมาเรียนจริงๆ ไม่มีอะไรแอบแฝง แล้วก็เราสามารถ proof ได้อะไรประมาณนี้ทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหา ก็คือตอนนี้เหมือนว่า immigration เองคือประมาณว่า moving into the direction ของที่แบบว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างต้อง prove แบบว่าว่าว่ามีความตั้งใจจริงว่า genuine จริง อย่างเช่น partner visa เราก็ต้อง prove ว่าเป็น genuine relationship ส่วนของวีซ่าทำงานพวก สี่ห้าเจ็ด หนึ่งแปดหก หรือว่า หนึ่งแปดเจ็ด เราก็ต้อง prove เหมือนกันว่าเป็น genuine position ดังนั้นของนักเรียนก็ก็คือไม่แปลกอ่ะที่หลังจาก first July สองพันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยเขาทำเป็น Genuine Temporary Entry ด้วยนะครับ ก็คือจะเห็นว่าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ immigration แบบว่าเริ่ม streamline everything into the same direction หมดแล้วนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างคือเราต้อง prove อ่ะ ก็คือเหมือนว่า you ต้องแบบว่าควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์ถูกปะล่ะว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเผื่อเป็นวีซ่า partner visa ก็แบบว่าต้องพิสูจน์ว่ารักกันจริง ถ้าเผื่อเป็นวีซ่าสี่ห้าเจ็ดหรือว่าวีซ่าทำงานโดยที่มีนายจ้างสปอนเซอร์ก็ต้องพิสูจน์ว่าทางร้านหรือว่าทาง business เนี่ยต้องการคนที่เป็นคนมาทำงานในตำแหน่งในตำแหน่งนี้จริง ๆ ดังนั้นของ Student Visa หรือว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์ว่าเฮ้ยเนี่ยฉันน่ะอยากจะมาเรียนจริง ๆ นะ อะไรประมาณนี้ดังนั้นคือการที่เราเขียนเคสเข้าไปตอนที่เรายื่น Student Visa หรือว่ายื่นวีซ่านักเรียนเนี่ยคือจึงสำคัญนะครับ ดังนั้นก็ถ้าเผื่อใครจะเลือกใช้เอเจนต์นักเรียนอะไรประมาณนี้ก็อยากจะแนะนำให้เลือกใช้เอเจนต์นักเรียนที่เขาแบบว่าใส่ใจแล้วก็ดูแล ดูแลอะไรนะ ดูแลห่วงใย welfare ของ student welfare ของของคนที่มาสมัครหรือของลูกค้าอะไรประมาณนี้เพราะว่า จะบอกว่าอะไรนะ ตอนนี้เคสทุกเคสคือต้องเขียน Genuine Temporary Entry อ่ะคือต้องเขียนว่าเฮ้ย คือแต่ละเคสมันไม่เหมือนกันไงว่าคนคนนี้อายุเท่านี้เพศแบบเนี้ย แล้วก็จบการศึกษาที่เมืองไทยมาแบบเนี้ยแล้วทำไมเขาถึงจะมาเรียนคอร์สแบบเนี้ยเขามีความตั้งใจจริงอะไรยังไงที่จะมาที่จะมาเรียนอะไรประมาณนี้คือดังนั้น student agent ที่ดีคือต้องสามารถเขียนเคสพวกนี้ได้ คือต้องเขียนอธิบายแล้วก็ต้องเขียนแบบว่าน้ำท่วมทุ่ง อย่าลืมว่า everything อ่ะอยู่ที่ปลายปากกานะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ปลายปากกาแล้วล่ะเนาะมันก็เป็นที่อยู่ที่คีย์บอร์ดอ่ะเออถ้าเผื่อแบบว่า case officer สามารถเขียนหรือว่าเขียนชักแม่น้ำทั้ง ห้า แล้วก็อ่านดูแล้วแบบว่าโน้มน้าวจิตใจ case officer อ่านแล้วมีความน่าเชื่อถืออ่านแล้วมองเห็นภาพว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยมีความตั้งใจจริงที่อยากจะมาเรียนอะไรประมาณนี้ แล้วบางคนก็คิดว่าเฮ้ยฉันอายุแก่แล้วอายุมากแล้วอายุขนาดนี้แล้ว อยากจะเอ่อแล้วก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจบโทแล้วจะมาเรียนอะไรที่มันต่ำกว่านั่นนี่โน่น อะไรประมาณนี้ทำได้ไหมถามว่าทำได้ทำได้ไหมทำได้อาจจะอาจจะทำยากแต่ไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าเผื่อ you ทำเอง you ต้องเขียนเคสเข้าไปคือเขียน Genuine Temporary Entry เข้าไปอธิบายเหตุผลนั่นนี่โน่นว่า เขียนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเขียนเหมือนเป็นหนังเป็นนิยายออกมาเลยว่าเฮ้ยชีวิตฉันผ่านร้อนผ่านหนาวเรียนจบนั่นนี่โน่นมาทำงานตัวนั้นตัวนี้มา แล้วอยู่มาวันหนึ่งฉันก็แบบว่าได้มีประสบการณ์มาทำงานในจุดจุดนี้ แล้วเผอิญชอบ แล้วจึงอยากเกิดความต้องการที่แบบว่าจะไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลีย เพื่อที่จะเพิ่มเติมความรู้เพิ่มหยักในสมอง อะไรอีกอะ เพื่อที่เพื่อที่เพื่อที่จะได้นำความรู้แบบว่ากลับไปที่ประเทศไทยแล้วก็ ไป ขยับขยายหน้าที่การงานหรือว่าไปช่วยธุรกิจที่บ้านหรือว่าส่งเสริมธุรกิจอะไรที่มีอยู่อะไรประมาณนี้ เพียงแต่ว่าเวลาเขียน GTE เนี่ยเวลาเขียน Genuine Temporary Entry เนี่ย ทุกอย่าง everything ต้องเป็นไปในทางอันเดียวกัน ไม่ใช่ว่า paragraph แรกบอกว่า เออฉันมาเรียนตัวเนี้ยเพื่อที่จะนำความรู้กลับไป พัฒนาธุรกิจของพ่อแม่ฉัน อันนี้ paragraph แรก แต่ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อ paragraph ที่สองอยู่เขียนว่าเออก็ไม่แน่นะ ถ้าเผื่อฉันเรียนแล้ว ฉันอาจจะนำเอาความรู้เนี้ยไปช่วยหรือว่ามีวุฒิการศึกษาจบจากจบ จากต่างประเทศเนี่ยจะช่วยให้ฉันสามารถหางานได้ในบริษัท International นั่นนี่โน่น แบบนี้เขียนไม่ได้นะครับ คือ first paragraph and second paragraph เนี่ยมัน conflict กัน มันมันขัดกัน มันไม่ได้ ดังนั้นการเขียนเรียงความหรือว่า essay หรือว่าพวกเคสอะไรต่างๆเนี่ย คนเขียนเองก็ต้องมีทักษะด้วยในในเรื่องของ creative writing ด้วย หรือว่า ในการเขียนเชื่อมโยงคล้องจองกันนี่โน่นอย่างที่บอกว่า everything ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับปลายปากกาด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่ ขึ้นอยู่กับเวลาที่ที่ที่เรา spend time เขียนเคสหรือว่าถ้าเผื่อใช้ agent นักเรียนหรือว่า education agent ก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับ education ขึ้นอยู่กับพวก student agent หรือว่า education agent ด้วยว่าเขาใช้เวลาในการเขียนเคสหรือว่า spend time ในการเขียนเคสนานแค่ไหนใส่ใจมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้ ดังนั้นอย่าเพิ่ง คิดเหมารวมเอาไปว่าเฮ้ยหนึ่งอายุมากแล้วมาเรียนไม่ได้เฮ้ย คนเราไม่ไม่แก่เกินเรียนนะ เพราะว่าตอนที่เราเรียนที่วูลองกอง เราก็มีclassmate ที่อายุประมาณ หกสิบ กว่านะ แต่ก็อย่างที่ว่าไงคือเรียน local ก็คือเป็นคนเป็นเป็นฝรั่งเป็น Aussie มาเรียนอะไรประมาณนี้คือแก่แล้วมาเรียนได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเผื่อเป็นเด็กนักเรียนต่างชาติเนี่ยถ้าเผื่ออายุเยอะแล้วอยากจะมาเรียน หรือว่าบางคนเรียนสูงแล้วอยากจะมาเรียนในสาขาอีกสาขาหนึ่งที่มันแตกต่างอะไรประมาณนี้ You ต้อง give the reason อ่ะคือต้องต้องให้เหตุผลต้อง ต้องเขียนเคสแบบว่าโน้มน้าวจิตใจ แล้วก็เขียนเคสก็อย่าเขียนสั้นๆ ง่าย ๆ แบบว่า paragraph สอง paragraph ก็ถ้าเผื่อ you เขียนไปว่าก็ฉันอยากจะมาเรียนอ่ะจะทำอะไรไหมอะไรประมาณนี้ถ้าเผื่อแบบนี้อย่าเขียนเลยจะดีกว่าเนาะก็คือถ้าเขียนคือก็ต้องแบบว่ามี intro มี body of uh, essay ใช่ไหมก็คือมี introduction มี body แล้วก็มี conclusion อะไรประมาณนี้ก็คือก็คือเขียนให้มันแบบว่ามีเนื้อมีเนื้อเรื่องมีเรื่องมีราวอ่านแล้วแบบว่าชวนน่าติดตามอ่านแล้ว case officer มองเห็นภาพว่าเฮ้ยคนคนนี้มันมีความตั้งใจอยากมาเรียนจริงๆว่ะเดี๋ยวฉัน grant visa ให้เขาเลยแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้น genuine temporary entry สำคัญ ดังนั้นเวลาที่ you spend time with your case ก็คือถ้าเผื่อ you ทำเอง หรือว่า you ก็เลือก student agent ที่เขาแบบว่า spend more time with your case และกันก็คือเลือกเอาที่ดีๆ ที่เขาใส่ใจลูกค้าที่เขาห่วงใย look after student welfare นั่นนี่โน่นอะไรประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกว่าตัวเราเองคือ J Migration Team เนี่ยไม่ใช่ Student Visa เราถึงกล้ามาพูดได้ไง เพราะว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเผื่อ you อยากเอออยากให้เราช่วยแนะนำว่า agent ไหนดี agent ไหนไม่ดีอะไรประมาณนี้เราก็พอจะรู้จัก สองสาม agent ที่เราแบบว่า อ่าอะไรนะ คือ ได้สัมผัสแล้วคิดว่าไว้ใจได้นะอะไรอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าคือถ้าเผื่อใครต้องการพวก contact detail หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยก็ inbox เข้ามาหรือว่า ไลน์ เข้ามาหรือว่าอีเมลเข้ามาได้นะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงพูดกันในเรื่องของ Genuine Temporary Entry ง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อชอบคลิปเรานั่นนี่โน่น ดูแล้วก็ช่วยแชร์กันไปให้เพื่อนๆ ให้คนอื่นได้ดูด้วยแล้วกัน เพราะว่าคลิปเนี้ยเราก็ทำในเรื่องของ Student Visa และตัวเราเองก็คิดว่าเฮ้ยมันก็สำคัญเนาะสำหรับคนที่อยากจะมาเรียน หรือว่าอยากจะมาเรียนจริง ๆ หรือว่าคนที่อยู่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วอยากจะต่อวีซ่าตัวต่อๆไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับเนาะฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยละกัน ถ้าเผื่อยังไงก็ฝากช่วยแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยละกัน เดี๋ยววันนี้คงขอตัวนะครับ เอาแค่นี้ละกัน เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวสวัสดีนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ